ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขำไม่ออก รองเท้าส้นสูงปลิวไปถึงกรรมการ ตั๊ก ศิริพร ทำรองเท้าส้นสูงปลิวไปถึงกรรมการ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่หลายคนออกมาพูดและแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างเยอะ หลังจากนักแสดงและนักร้องสาว ตั๊ก ศิริพร ได้มาร่วมสนุกในรายการร้องข้ามกำแพง ที่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น แน่นอนว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับจะทราบกันดีว่า ไม่ว่าเธอจะไปร่วมรายการไหน ก็จะสร้างเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดี เพราะมีคาแรคเตอร์ที่สนุกสนาน แต่ล่าสุดที่เธอมาออกรายการร้องข้ามกำแพง ก็ทำเอาหลายคนเกิดความไม่พอใจ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนค่อนข้างเยอะ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่เธอเตะรองเท้าส้นสูงตัวเอง จนรองเท้าลอยขึ้นสูงปลิวไปถึงฝั่งกรรมการดาราหลายคนที่นั่งอยู่ แต่ไม่ได้โดนใคร แต่หลายคนก็มองว่าเป็นการเล่นสำหรับคนที่สนิทกันเท่านั้น แต่อีกมุมเขามองว่าสนิทแค่ไหนก็ไม่สมควรทำแบบนี้ ยิ่งเป็นรายการชื่อดังอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ